เฮ้ย ออกกำลังกายเท่าไหร่ก็ไม่ผอมสักที มีวิธีที่ง่ายกว่านี้ไหม สวัสดีค่ะกุ้งนะคะ วันนี้อยู่ที่ Amara Clinic ค่ะ ก็จะมารีวิวดูดไขมันไปแล้ว ห้า เดือนนะคะ ก็ดูดส่วนท้อง เอ แอล เอส แล้วก็ต้นขาในค่ะ ตอนทำดูดกับคุณหมอไบรท์ค่ะ ประทับใจใช่ไหมคะ หลังดูดไขมันเนาะ เจ็บค่ะ เจ็บ แต่ว่าทนได้เนาะ แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้ก็ถือว่าคุ้มค่ากับความเจ็บที่ผ่านมาได้นะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตง่ายขึ้น ใส่เสื้อผ้าง่ายขึ้นนะคะ มีความสุขกับการแต่งตัวมากขึ้นค่ะงานของคุณหมอนี่ก็มีส่วนมากในการตัดสินใจ ก็ไปดูเคสคุณหมอที่รีวิวไว้เนาะ ไปดูเคสของคุณหมอตอนที่ไลฟ์สด ตอนที่ไปวัดวัดวัดวาดคิดว่าน่าคุณหมอน่าจะตอบโจทย์สิ่งที่เราต้องการค่ะ คุณหมอใจเย็นมาก คุณหมอค่อยๆคุยว่าเรามีปัญหาตรงไหนเนาะ แล้วก็มีส่วนตรงไหนที่อยากจะเอาออกนะคะ แล้วก็คุณหมอก็แนะนำว่าควรจะต้องทำส่วนไหนบ้างนะคะ ของที่เอมิราเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ถูกที่สุดเนาะ แต่พอดูจากการบริการแล้วดูจาก after care ทั้งหลายแล้วเนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะคะ ตอนก่อนทำเนาะก็กลัวว่าแบบฉีดยาสลบแล้วจะตื่นไหมหรือยังไงก็เข้าไปหาข้อมูลนะคะ ไปหาข้อมูลในน่าจะเป็น YouTube ของ Amara Clinic เนาะแล้วก็จะมีคลิปที่เป็นคุณหมอวิสัญญีเนี่ยมาเล่าให้ฟังว่ายาสลบจะต้องทำไมถึงมีกี่แบบต้องใช้แบบไหน แล้วแล้วของที่ Amara ใช้ยังไง แล้วคุณหมอจะอยู่ด้วยตลอดไหมโอเคก็ทำให้โล่งใจไปแล้วใน step หนึ่งนะคะ แล้วก็พอวันจริงๆเนี่ยก็จะมีคุณหมอวิสัญญีเนี่ยมานั่งอยู่บนหัวเตียงเนาะก็ทำให้มั่นใจได้ว่าคือตื่นแน่ๆนะคะบรรยากาศดีมากเข้ามานี่คือไม่มีความเครียดนะคะดูไม่เหมือนคลินิกนะคะน้องเซลล์ที่ดูแลเนี่ยดูแลดีมากตามตลอดเวลาเนาะให้มาทำตัว after care นะคะ สอบถามอะไรก็ตอบกลับตลอดนะคะผ่าตัดหรอ ดูไม่น่ากลัวเนาะเป็นสีชมพู ดูแบบผ่อนคลายเนาะไม่ไม่ไม่น่ากลัวเหมือนห้องผ่าตัดตามโรงพยาบาลค่ะไขมันเนาะก็ใส่ชุดกระชับนะคะ ก็ใส่ตามที่คุณหมอแนะนำเนาะทำแผลแล้วก็มาทำ after care ที่คลินิกนะคะ ก็จะมีน้องน้องเซลล์ที่ดูแลเขาคอยตามตลอดนะคะ ว่าให้มาทำวันไหนวันไหนนัดคิวให้นะคะ นี่ไม่ต้องจำเองเลยเดี๋ยวน้องโทรมาตามค่ะ ถ้าอยากสวยแบบรวดเร็วนะคะ ก็มาดูดไขมันได้เนาะแล้วก็ต้องลองมาทำอดทนนิดนึงผ่านความเจ็บไปได้ก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีนะคะ